สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำปลาดุกผัดพริกขิงกันครับ หรือที่เรียกกันว่าปลาดุกผัดพริกแกงกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นปลาดุกครับ ผมซื้อแบบที่ให้ที่ร้านเขาสับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นให้เรานำมาล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนนะครับ เพราะปลาดุกก็จะมีกลิ่นคาวที่มากครับ วิธีการล้างครับ เราก็จะใช้เป็นเกลือแกงนะครับ โรยลงไป ให้พอสมควรครับ แล้วก็ตามด้วยแป้งครับ จะใช้เป็นแป้งมัน แป้งข้าวเจ้า หรือแป้งข้าวโพดก็ได้นะครับ ตามความสะดวกเลยนะ นี่จะเป็นเทคนิคเลยนะครับ ทำให้เรา ล้างปลาดุกได้สะอาดแล้วก็หมดกลิ่นคาวครับ เพราะว่าปลาดุกเขาก็จะมีเมือกติดอยู่ที่ตัวมากครับ เราก็จะใช้แป้งโรยลงไปเพื่อคลุกกับปลาดุกครับ ทำให้เราล้างเมือกออกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็ เคล้าให้ทั่วเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ล้างน้ำออกได้เลยครับ ล้างหลายๆน้ำเลยนะครับ ให้สะอาดเลยนะ นี่ครับ ก็ให้เราล้างน้ำหลายๆน้ำเลยนะครับ เท่านี้เราก็จะได้เป็นเนื้อปลาดุกที่สะอาดแล้วก็ไม่มีเมือกติดอยู่เลยครับ เป็นเทคนิคเลยนะครับ ให้เรา พักสะเด็ดน้ำรอไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงครับ อันนี้นำมาตกแต่งเพิ่มความสวยงามนะครับ จะใช้วิธีการหั่นเฉียงๆเป็นแว่นอย่างนี้เลยก็ได้ครับ หรือว่าใครจะหั่นเป็นเส้นๆก็ได้เช่นกันนะครับ ตามความต้องการได้เลยนะ แล้วก็ใบมะกรูดครับ นี่ก็ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ แล้วก็เด็ดเอาก้านกลางออกก่อนครับ วิธีการเด็ดก็พับครึ่งใบอย่างนี้ได้เลยครับ แล้วก็ ดึงเอาก้านกลางออกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จับซ้อนกันเลยครับ แล้วก็พับครึ่งก็ได้นะครับ ซอยเป็นเส้นบางๆไว้เลยนะครับ แล้วก็นำปลาดุกที่เราสะเด็ดน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ให้เรานำมา ซับน้ำออกให้หมาดอีกครั้งนึงครับ ใช้เป็นกระดาษทิชชู่อเนกประสงค์นี้ก็ได้ครับ หรือว่าใครจะใช้เป็นผ้าก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้เราทอดปลาดุกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ น้ำมันจะไม่ระเบิดมากนะ เสร็จแล้วก็มาลงมือทอดกันเลยนะครับ ก็ปลาดุกที่เราล้างน้ำแล้วก็ซับจนแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กระทะน้ำมันครับตั้งไว้ให้ร้อนจัดเลยนะครับนำปลาดุกลงไปทอดได้เลยนะ นี้ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะครับ พอใส่ปลาดุกไปเสร็จแล้วก็ปล่อยไว้สักพักได้เลยครับยังไม่ต้องรีบไปคนว่าขยับนะครับแต่ว่าชิ้นไหนรอยพ่นน้ำมันก็เขี่ยลงไปสักหน่อยก็ได้ครับ นี้เราก็จะทอดปลาดุกไปเรื่อยๆได้เลยนะครับให้ปลาดุกเหลืองสวยขึ้นมาเลยนะครับสำหรับด้านแรกนะอย่าเพิ่งไปคนหรือว่าไปเขี่ยเยอะนะครับเพราะว่าจะทำให้เนื้อปลาดุกเราเละได้ง่ายเลยครับ ความแรงของไฟที่เราใช้ทอดครับก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราทอดด้วยนะครับอย่างที่ผมทอดวันนี้ปลาดุกหนึ่งกิโลครับก็จะใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะแล้วก็ใช้ไฟที่ค่อนข้างแรงครับอยากเกิดเป็นเตาตามบ้านเนี่ยผมก็ใช้ไฟแรงสุดเลยครับก่อนที่เราจะลงปลาดุกลงไปครับก็ต้องรอให้กระทะกับน้ำมันร้อนจัดด้วยนะครับเทคนิคสำคัญเลยครับคือใส่ปลาดุกไปแล้วอย่าเพิ่งไปคนนะครับทอดไปเรื่อยๆได้เลยนะครับรอจนกระทั่งด้านแรกเริ่มที่จะเหลืองสุกขึ้นมาเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าปลาดุกจะติดกระทะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอปลาดุกสุกก็จะร่อนออกมาจากกระทะได้ง่ายครับ แต่เกิดเรารีบไปคนนะจะทำให้เนื้อปลาดุกเละติดข้างกระทะแล้วก็ตะหลิวไปหมดครับจะดูไม่น่าทานนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะปล่อยทอดทิ้งไว้อย่างนี้เรื่อยๆก่อนเลยนะครับรอจนกระทั่งเหลืองขึ้นมาก่อนเลยนะ นี่ครับตอนนี้ผมก็ทอดปลาดุกด้านแรกมาได้สักพักใหญ่ๆครับประมาณ เจ็ดแปด นาทีได้แล้วครับก็เริ่มที่จะออกสีเหลืองแล้วนะครับนี่ก็ให้เรา เซาะปลาดุกมาจากกระทะได้เลยครับสังเกตดูนะ มาเราจะเซาะปลาดุกมาได้อย่างง่ายดายครับโดยที่ไม่ติดกระทะนะมันก็จะเป็นเทคนิคอย่างนึงครับทำให้เราทอดปลาดุกได้ง่ายแล้วก็เป็นแพสวยครับเนื้อจะไม่แตกเละหมดนะครับ เราก็พลิกกลับหน้าได้เลยนะครับจะใช้เป็นกระชอนมาช่วยพลิกนี้ก็ได้ครับจะได้พลิกง่ายๆเราจะทอดเป็นแพอย่างนี้ก่อนเลยนะครับ แต่ไม่ต้องรีบไปแยกปลาดุกออกมาเป็นชิ้นๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเราทอดเสร็จแล้วอ่ะเราจะสามารถแยกเนื้อปลาดุกมาเป็นชิ้นๆได้อย่างง่ายดายครับมีเทคนิคอยู่นะเดี๋ยวรอดูนะครับ นี้เราก็จะทอดให้ปลาดุกฟูกรอบดีเลยนะครับเวลาที่เรานำไปผัดพริกขิงแล้วอ่ะเราจะสามารถทานปลาดุกได้เกือบทั้งชิ้นนะครับจะเหลือแค่กระดูกกลางนิดเดียวครับนี่จะกรอบอร่อยมากแนะนำเลยครับทอดให้กรอบดีนะครับใช้เวลาสักครู่ครับ ด้านที่สองจะไม่นานเหมือนด้านแรกแล้วนะตอนนี้ผมก็ทอดด้านที่สองมาได้ประมาณ สามถึงห้า นาทีแล้วนะครับนี่ก็ ด้านที่สองจะเหลืองดีแล้วเดี๋ยวผมพลิกกลับหน้าอีกรอบก่อนครับอันนี้ให้กรอบทั่วกันดีเลย นี่เลย ให้ปลาดุกสีเหลืองสวยแล้วก็กรอบดีนะครับนี่ผมทอดไล่ความชื้นออกอีกแป๊บเดียวครับ ให้ด้านแรกกรอบดีอีกรอบนึงครับ เนี่ยครับตอนนี้พอปลาดุกสุกแล้วก็เหลืองกรอบทั้งสองด้านแล้วนะครับผมก็ปิดเตาได้เลยครับแล้วก็นำขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนเลยนะครับ เก็บดูนะผมจะทอดขึ้นมาเป็นแพก่อนเลยนะครับ สิ ปลาดุกก็จะฟูแล้วก็เหลืองกรอบดีเลยครับมีพักให้คลายความร้อนสักหน่อยก่อนนะครับ เนี่ยครับพอเราปล่อยปลาดุกมาจนคลายความร้อนสักหน่อยครับเราก็จะสามารถแกะปลาดุกมาเป็นชิ้นได้อย่างง่ายดายครับเนี่ย ให้ เราพอแกะได้นะครับให้หายร้อนสักหน่อยนะ ก็แยกปลาดุกมาเป็นชิ้นก่อนเลยนะครับ ง่ายๆเลยครับปลาดุกก็จะเป็นชิ้นสวยดูน่าทานครับไม่เละไปหมดนะ เสร็จแล้วเราก็มาลงมือผัดกันเลยนะครับก่อนอื่นก็เปิดเตาตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนเลยครับ วันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันเจียวหมูนะครับ น้ำมันก็พอประมาณครับ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดครับหรือว่าพริกแกงแดงนะครับ ปริมาณของพริกแกงที่เราสามารถใส่ได้ตามความต้องการเลยนะครับ ใครชอบทานออกเผ็ดหน่อยก็ใส่พริกแกงเยอะหน่อยครับจะได้ทั้งความเผ็ดและก็ความหอมครับ แต่ถ้าใครทานไม่ค่อยเผ็ดก็ลดปริมาณพริกแกงลงได้นะครับ นี่ผมจะทำแบบกลางๆเลยครับ ใช้ไฟกลางๆนะครับผัดพริกแกงไปเรื่อยๆให้ออกกลิ่นหอมดีนะครับ เนี่ยครับพอพริกแกงออกกลิ่นหอมดีแล้วนะครับเดี๋ยวผมลดไฟลงก่อนครับ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับกันไม่ให้พริกแกงไหม้นะครับ เราก็ปรุงรสชาติได้เลยครับน้ำตาลปี๊บ จะเป็นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลโตนดก็ได้นะครับ สำหรับเมนูผัดพริกขิงหรือว่าผัดพริกแกงนะครับผมก็จะปรุงให้ออกมีรสชาติติดหวานหน่อยนะครับ นี้เราสามารถปรุงได้ตามความต้องการเลยนะครับใครชอบทานรสประมาณไหนนะ แล้วก็น้ำปลาครับเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาหรือว่าเกลือก็ได้นะครับถ้าเกิดอย่างเป็นแบบโบราณเขาจะปรุงด้วยเกลือครับ แต่ผมชอบกลิ่นของน้ำปลานะก็ใช้เป็นน้ำปลาครับ แล้วก็เร่งไฟกลับขึ้นมาได้เลยครับใช้ไฟกลางๆนะ ผัดให้น้ำตาลละลายเข้ากับพริกแกงดีเลยครับ เราจะทยอยหยอดน้ำลงไปได้นะครับในส่วนนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่น้ำเลยเดี๋ยวพริกแกงจะไหม้ครับเราผัดให้พริกแกงเขาแตกมันแล้วก็ออกกลิ่นหอมดีก่อนนะครับแล้วก็เครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันดีด้วยครับ เพราะว่าเมนูนี้สำคัญหลักๆเลยก็จะเป็นปลาดุกที่ฟูกรอบดีครับแล้วก็พริกแกงที่หอมเครื่องแกงนะครับแล้วเราก็ต้องผัดพริกแกงให้หอมดีก่อนเลย ทยอยหยอดลงไปนะครับน้ำเราจะไม่ได้ใส่ลงไปเยอะนะครับเพราะว่าเมนูนี้เราก็จะผัดแบบแห้งๆนะครับแค่มีน้ำพอเคลือบกับตัวปลาดุกได้พอครับ เพราะเราต้องการความกรอบของตัวปลาดุกนะถ้าเกิดเราใส่น้ำผัดกับพริกแกงเหลวเกินไปครับเวลาเรานำปลาดุกลงไปคลุกแล้วอ่ะปลาดุกก็จะหายกรอบหมดครับทานไม่อร่อย นะครับพอสังเกตว่าน้ำตาลละลายหมดดีแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ แล้วก็ระวังร้อนนะครับเพราะว่าส่วนนี้จะร้อนนานมากลดไฟลงก่อน อืม รสชาติดีเลยครับ โอ้แล้วก็หอมพริกแกงดีมากเผ็ดหน่อยๆกำลังดีเลย นี่เราจะปรุงให้ออกรสจัดหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะคลุกกับปลาดุกอีกทีครับหยอดน้ำลงหน่อยครับ <coughs> โอ้ แกงเข้าคอเลยทีเดียวหอมฟุ้งดีมาก เนี่ยครับพอเราผัดพริกแกงมาจนหอมฟุ้งเตะจมูกได้ที่ดีแล้วนะครับก็ตามด้วย ปลาดุกที่เราทอดไว้เลยครับสังเกตพริกแกงก่อนนะครับพริกแกงจะต้องออกสีแดงเข้มอย่างนี้เลยนะแล้วก็ปลาดุกใส่ลงไปได้เลยครับ ใบมะกรูดซอยครับยีๆลงไปนะครับถ้าเกิดเราโปะไปเป็นก้อนเดี๋ยวใบมะกรูดจะจับกันเป็นก้อนครับไม่กระจายทั่วนะยีให้ทั่วครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงครับเพิ่มความสวยงามนะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็เร่งไฟแรงขึ้นมาครับผัดคลุกเคล้าให้พริกแกงเคลือบปลาดุกให้ทั่วเลยนะครับ หอมมากครับตรงนี้ ปลาดุกกรอบๆกับพริกแกงหอมๆของเราครับรสชาติจะจัดจ้านมาก ใช้เวลาผัดไม่นานนะครับสังเกตดูด้วยนะครับพริกแกงผมจะไม่ได้ผัดให้เหลวมากนะครับเรากะให้แค่พอคลุกกับปลาดุกได้ทั่วแค่นี้ก็พอครับ เพราะว่าเราต้องการความกรอบของปลาดุกเอาไว้นะ เท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดเตาได้เลยครับ หอมแล้วก็น่าทานมากครับสิ ปลาดุกผัดพริกขิงหรือว่าปลาดุกผัดพริกแกงครับ ปลาดุกกรอบๆทานกับพริกแกงที่หอมแล้วก็รสชาติจัดจ้านครับอันนี้ก็ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะอร่อยเข้ากันดีมากครับ ก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วปลาดุกผัดพริกขิงหรือว่าปลาดุกผัดพริกแกงครับกลิ่นหอมน่าทานมากเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับ นี่เลย ปลาดุกกรอบๆเลยครับทานได้เกือบหมดทั้งชิ้นเลยนะครับเราทอดจนกรอบดีเลยครับ ทานคู่กับข้าวสวยนี่ ฟินที่สุดแล้วครับ นี่เลยครับ ลองชิมดูนะครับ อืมเนื้อปลาดุกฟูกรอบดีมากครับแล้วก็หอมเครื่องพริกแกงรสชาติก็กลมกล่อมกำลังดีเลยนะอร่อยมากครับได้ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนี่ฟินสุดๆครับ ลองชิมดูอีกคำนะครับ อืม อร่อยเติมข้าวหมดหม้อไม่รู้ตัวเลยครับเมนูนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ